โหลดอีกแล้ว
skin ผู้หญิงใช่ปะ
เออแล้วพี่ล่ะ
สาดุน
ยิงดิ
ผู้เล่น
เอ้ยดี
เฮ้ยพี่เติ้ลออกเกมก่อน
ออกมาอ่ะ
พี่แบบนี้เขาให้ปรับเป็น adventure ลืม
นาน ยังไม่กลับมาเลย
เข้ามาสิจ้าเบเบ้อัดแล้วนะจ๊ะ
อย่างอยู่วะแน่
อัดแล้วก็บีมอัดแล้วเนี่ย
รอกูก่อน เปิด skin ยังเนี่ย
ก็บีมเห็นแต่ skin ตัวเองเนี่ยนะหล่อมากเลยคนคอหัก โอเคฮะอัดเลย
คนคอหัก สวัสดีค่ะเอ้ยอ๋อทำไมยังตบได้อีกอะ
ไม่รู้แต่มันทุบบล็อกไม่ได้ ก็ต่อยกันได้แต่มันทุบบล็อกไม่ได้เอาเฮ้ยรอด้วยดิเปิดคลิปแล้วเบาไปไปเล่นโหเข้าไปเหยียบไป
จะ
<coughs>
What the งอ
What the hell was going on เนี่ย
งอ
อ่านไม่ออกเข้าไม่เลยอ่ะ
งอ อ่านไม่ออกเฮ้ย
ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โคตรที่อะไรวะเนี่ย แป๊บนึงขอปรับความ
ใส่กล่อง ฮาเลลูยา <coughs> เจ็บคอ
ความบางแชท
ไปได้แล้ว พันธมิตรเอ้ยพันธมิตรทุย พันธุกรรมขอเสนอ Diversity สอง
เอ้ยเหี้ยเนี่ย
สองเลขสองไปไหนวะ เดี๋ยว ไอ้ โอ้โห
เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย
<laughs> วิ่งไปก่อนเลยวิ่งแข่งใครไปถึงก่อนคนนั้นชนะ
แหวแหวแหว
โอ้ย
โอ้ยเข้าใจ
<laughs>
โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย
กอง อุ้ย
ไม่รู้อ่านไม่ออก
เก็บมาไว้เก็บมาไว้สักสองเล่มกัน
โยนทิ้งแม่ง แป๊บนึง โอ้ยเบื่อเว้ยโยนทิ้ง
อ่านไม่ออก Welcome Diversity เอ่อแล้วก็ มันจะมีกฎแค่นั้นแหละป่ะเล่นเรา การเล่นของเราครับมันไม่มีกฎครับ
จ้า อ่านตอบแบบ
ใจเย็นๆพีเติ้ล
โอเคโยนทิ้ง อ๋อไม่ใช่เหรอ อืม
เอาเมสซี่อะไรไม่รู้ item เอออ่านไม่ออกอะไร please start please start โอ้ยควันขึ้น
เอ็นบ้า
โอ้ยกระตุก
เฮ้ยระเบิดตุ้ม
เอฟ เอ ตก เฮ้ยมันมีปุ่มตรงเนี้ย
อย่ากดเถอะ
อุ้ยเฮียตกใจ
สีขาวตรงนี้เลยเหรอ
อ๋อ
อ่าฮะ
ห้าวงแหวน อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย เฮ้ยตกใจ <laughs> ทำไมอยู่ดีปืนด้า
อุ้ยอุ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสองแช่โอเค
เฮ้ยอย่าตีบีมดิเอ้ยเอ้ยอะไร
จะเออ
ตรงไหนเปิดอ่ะเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะบิมปรับเป็นเกมเกมโหมดแล้วดูวงจรได้ไหมเนี่ย
กูต้องขึ้นกูต้องขึ้นกูต้องขึ้นกูต้อง
โอ้โห
อันไหนดีก่อนซอยว่าเงียบ
เอ้าเฮ้ยไม่ถามกูเลย เออเออ Survivor ก็ Survivor วะ แล้วเบบี้ อุ้ยตกใจ
สวัสดีจ้า
แล้ว Survivor นี่มันต้องสะสมอะไรมั่งใช้วันแมปอะไรเอ้ย เล่นไงวะเนี่ย
แล้วอยู่ เออว่ะเล่นไงวะ
พี่เติ้ลไม่ถามสุขภาพพิมก่อนเลยนะว่าจะมาเล่นยังไง อะไรเนี่ย
รับ
Return to hub Return to hub Return to hub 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 hub
เอาละ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอพอจะเพียงนี้
ครับสำหรับนี้สวัสดีครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายเจ้า
สัตว์ไม่ใช่แล้ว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 
ไปดูดิว่าเขาให้ทำยังไง อย่าวิ่งมากเดี๋ยวตาย
เออว่ะไป
เดี๋ยวหลอดอาหารหมด
เอ้ยบัก
วิมลดไปแล้วเนี่ยหนึ่งหลอดเนี่ยมาดูดี มันขุดอะไรได้แล้วโอเค
แป๊บนึงนะ
เออว่าแต่เราต้องทำอะไรมั่ง <coughs> ขออภัยครับ เฮ้ยมีข้าวด้วย
สวัสดีค่ะ
บอกเลยดีดิฉัน นางสาวอะไร
ดิฉันนางสาวบีมเอ้ยนางสาวบีม เก็บ potato ไว้
ที่เป็นวงดนตรีปะ
อันนั้น potato เพื่อนเอ้ยน้อง
เพื่อนไง
เพื่อนไง
เฮ้ยได้โปเตโต้เน่ามาด้วยไปดูดิว่ามันมีอะไรมั่ง
อ่า
อะไรเนี่ย
แล้วเราต้องโยนอะไรสัญญา
มันน่าจะเป็นของอะไรเนี่ย Survivor Guide นี่ไง Anvil Summon
อู้นี่ไง quest
Pumpkin Pie Golden Apple
Return to Hut เปล่า
พี่เติ้ลเราคิดถูกคิดผิดว่าที่จะมาเล่นไอ้เนี่ยเนี่ย
ล้มเลิกตอนนี้ก็ยังทันนะ
<laughs>
<laughs> ล้มเลิกโป
กลับไป return ก่อนไป return
<laughs> ล้ม
return return อยู่ไหน
ล้มเลิกโปรเจกต์นี้ก็
ไปเล่น dropper เถอะไปเล่น
ก่อนดีกว่ามั้ง
dropper ไปเล่น dropper ไปเล่น dropper ไปเล่น
ไปไปไป return return return
dropper ไปเล่น dropper ไปเล่น dropper ไปเล่น
return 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 return
dropper dropper
เย่ ดับเบิลดับดับเบิล
โอ้ย เอาเฮ้ย
ดับเบิล อ่า dropper เรียบร้อย
เย้ปะ
โอ๊ยเอาไม่เข้าเอ้ยเอ้ย
ขออภัยครับท่านผู้ชมช่วงนี้อากาศแปลกๆอย่าลืมห่มผ้าก่อนนอนนะครับแล้วอย่าลืมกีฬากีฬา
อ่ะอย่าลืมกินเหล้า
<laughs> ลา เฮ้ยอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก
โอเครู้แล้ว
อ่านไม่ออก
ไปไหนก่อนดี
อ่านไม่ออก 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 ไม่ออกไม่ออก
ไปสีเขียวก่อนไปสีเขียวก่อนไปสีเขียวก่อน
ไหนว่าสีเขียวเห็นแต่สีสีอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เมาส์เปียกหมดแล้วเนี่ย อุ้ย
ฮ่า
ผมร่วง ผมร่วง
ว้าว
เออ แล้วมันเล่นไงเนี่ยเอ่อ
ว้าย
อันนี้ อ๋อ เลเวล ให้ไปเลือกด่าน อันนี้อะไรเนี่ย drop
ดอก กดดิ
กดแม่ง
ว้าย
เอาเฮ้ย
เออ้
เอ ย
เออ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนนะครับ ไหนไหน ไหนวะหนาไม่เชี่ยเฮ้ย การเล่น dropper ครับต้องเปิดให้มันเป็นฟ้าครับ เฮ้ยใครกดกลับมาห้องนี้
เอาโทษ
โอ้ยสีเขียวเราจะสีเขียวก็สีเขียวดิโอ
เห็นวงจรด้วย
drop drop
เฮ้ยน้ำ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 
เฮ้ย map โหลดช้า map โหลดช้า
น้ำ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 อยู่ไหน
map โหลดช้าไหนไหนไหนน้ำอยู่ไหน
อ๋อ รู้แล้วโดดตรงไหน โดดโดดลงไอ้อันนั้นอะ
อะไรวะ
ไอ้อะไรที่มันเด้งได้อะ
พี่ตันกด drop ไม่ใช่กดเลเวลอะไรเนี่ย
เอาโทษ
อันนั้นไม่รู้ drop มันต้องกด drop เอ้า
เอ้า
กด drop แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่นั้น
ไหนวะไหนวะไหนวะนะ
โอ้ยเหี้ยไม่ทัน
ไหนวะน้ำอ๋อ slime block มันไม่มีน้ำ
เออสลามบล็อก
กดเลยพี่เติ้ล
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เล็งให้ถูกจุด
เฮ้ย
ไอ้
โอ้ยเฮียโดนนะที่คุณ
อย่าละไหนก็
ฮ่า
ผมยังไม่ได้ อ่าท่านผู้ชมครับเตรียมจับตูดจับจับจับตูด
เอ้ยโดนโดนเลยโดนแล้วเว้ย
เฮ้ย ลงแล้วเหรอทำไมขี้โกงวะเนี่ยเกมโหมดมันเนี่ย
ตาย
เอา
อ้า
เป็นทิศเป็นทิศเป็นทิศ
เฮ้ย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 
ต่อหน้าต่อตา
ตายหนึ่งด้วยตอนไหนแม่งจะได้ดีวะ
ว้า
ไอ้เชี่ยลงคนเดียวเลย
ว ชิดซ้ายครับชิดชิดไหนไม่รู้ครับชิดก่อน เฮ้ย
รอพี่ก้อนดิ
ตายแบบ dubstep บีมว่าบีมต้องไปเล่นคลิป โอ้ย
อ้าวตาย
อยู่มุมนี้ก่อนกดดิ
ตกลงเออนั่นแหละ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยมันลงแล้วอ่ะมันลงแล้วมันแล้วไม่รู้ที่มันรู้
เดี๋ยวเพิ่งอยังเพิ่งกดอ่ะกดไปแล้ว
เฮ้ยอุ้ยแม่ นะครับท่านผู้ชมครับ
ปุ๊บโอ้ยเฮียตก เช็ดเป็ด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเย้เป็ด
ไปโดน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 อ้า
แม่ไม่โหลดครับพี่น้องเฮ้ย
พอมึงตาย กดเลย
กดดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ฟัดเช็ดเป็ดไอ้ฟัดโอ้ยเกือบลงแต่มันก็ไม่ลงอยู่ดีครับ
อุ้ย
สรุปว่าจะมีใครลงได้มั่งนะฮะ
เกมหมดเลย
ไม่ไม่ เอ้ยโอ้โหอะไรวะบีมว่าบีมได้เล่นคลิปแน่นอนเลย
ไอ้เหี้ยไม่โดน <laughs> ตาย
โอ้โหอะไรวะ คลิปนี้มียาวครับคลิปนี้ยาว แค่ dropper ด่านแรกก็จะตายแล้วเนี่ย
เอ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่งไอ้สัส
ไอ้หัวดอ ไอ้เหี้ยไอ้บิ๊มไอ้บิ๊มไอ้บิ๊ม
เฮ้ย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  ไอ้สัส
เอ้ย เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งก่อน
กดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยครับลงแล้วครับ ไอ้สัส
เออตายหมด
ลงมีลงได้แล้วแต่มันเด้งแล้วก็ตายอีกรอบ
โอ้ยเกือบถึง
โอเคเด้งได้แล้วห้ามขยับจำไว้ องศาให้ดีแล้วก็ตกลงไปตายอย่างเท่เฮ้ย
โอ้ย เอา
เฮ้ยเฮ้ยฮู้ฮู้ฮู้ ลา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 
รับองศารับเอ้ยเหี้ยตาย
ลาลาเอ้ยอย่าเครียดมากครับเขาบอกว่าเครียดมากนะไม่น่าแก
คลิปนี้ต้องมีตื้อๆด้วยนะครับ
ตื้อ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 
คำหยาบ เฮ้ยจะมา
ไม่ครับไม่มีตื้อตื้อครับ
เซนเซอร์เซนเซอร์
ตื้อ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 
เจอ
Fuck you very much.
อ้า กูมาเล่นแล้ว
I don't care. อุ้ยได้แล้วเฮ้ย ผ่านแล้วครับพี่น้องอ้าผ่านแล้ว
เจ้าปะตะ ทีพีพี่ไปที
ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วครับ พีเตอร์ต้องโดดมาด้วยความสามารถและความหล่อเหลา ปูตายต่อหน้า
ตายเลย
โอเคครับเรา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 รอดแล้วครับหัวใครวะเนี่ย
โดดลงสลามบอกก็นะ
เย่ you this now you can
ไอ้เหี้ยทำไมตายวะ
อ๋อ โอ้โหหัวเท่ว่ะ เมื่อไหร่จะผ่านเนี่ย
ซุปหมอ
เมื่อไหร่จะผ่าน เฮ้ยพี่ต้นอยู่นิ่งๆอย่าขยับถ้าโดดได้แล้วอ่ะ
เออตาย
อืมบอกแล้วอย่าขยับ มันกี่นาทีเนี่ย dropper ด่านแรกไม่ผ่านเลย
ไอ้เมฆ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 ไอ้เหี้ย
ปิดเมฆดิถ้ามันอันเนี้ย
เออว่าลืม
มีปิดเมฆป่าวะ
เมฆตรงไหนวะเมฆ
เอ้า คลิปตัดครับโทษโทษโทษ
แป๊บนึงนะเมฆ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  เมฆตรงไหนวะเดม ฮะ
เอ่อพี่เติ้ลมันมันเขียนว่าคาวคราวอะ
คราว
มั้ง
โอเค
เอ่อแป๊บนึงพิมพ์ขอไปดูอะไรนิดหน่อย
ตายแล้วเนี่ย ตายตลอดเลย
ตายตลอดเลยเอ้ยอย่าชิชะเฮ้ยเฮ้ย
ต้องลงต้องลงต้องลงอ้อย
ทีพีเหอะทำมันยากขนาดนั้นอะ
เอออ่ะทีพีเลย
อืมพี่เติ้ลทีพีมาหาบีมมา
ไอ้เหี้ยโทษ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 
อืมตา เออคือถ้าเกียนก็ขอไว้นะครับเออเราต้องกดตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ปุ่มนี้กดนี่
เฮ้ย มืดจังเลยอู้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหบั๊กถึงนู่นไอ้
อ๋อสีเขียวเราผ่านแล้วครับยีด
เย้ไปไหนทีไหนดิสีสี
จบคลิปจบคลิปเลยตัดคลิปก่อน
จะเจอเจอเจอ
ตัดคลิปก่อนนะเดี๋ยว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 
Yeah.